ดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆกระชับกระชับให้ดูกันง่ายๆนะครับขั้นตอนกางเต็นท์อะไรผมไม่ทำแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวลานเน้นๆเลยนะครับนี่เป็นการรีวิวหลังจากที่ผมทดลองนอนมาแล้ว1คืนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมจะอธิบายทุกคนฟังว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ผมอยู่ที่ Stream Camping สวนผึ้งราชบุรีนะครับคลิปนี้จะเป็นการมาอัปเดตให้ฟังให้ดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางลานเขาเป็นยังไงบ้างมีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างนะครับวันนี้เป็นวันที่18 มีนาคมนะครับเป็นวันจันทร์นะฮะ
มาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนี่เริ่มต้นเราก็จะขับรถเข้ามาตรงนี้ครับผมขับเข้ามาเรื่อยๆจุดลงทะเบียนคือตรงนี้นะฮะถ้าใครที่จองมาก่อนก็แจ้งพี่ที่ดูแลลานตรงนี้ได้เลย
ที่นี่เนี่ยกฎของเขาก็คืองดใช้เสียงตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้านะครับที่นี่ไม่มีอาหารนะครับเวลาจะสั่งอาหารเนี่ยก็ต้องมาสั่งตามป้ายที่เขาติดไว้ให้แบบนี้นะฮะมีพวกตามสั่งกับหมูกระทะอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่าเพราะว่าห้องน้ำตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตใหม่แล้วนะครับเขาสร้างใหม่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวที่จะมีขายที่นี่นั่นก็คือน้ำเปล่ากับน้ำแข็งนะครับก็มาติดต่อกับพี่ที่ดูแลลานตรงนี้ได้เลย เดิมทีเนี่ยห้องน้ำเขาก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับเป็นแบบห้องน้ำสังกะสีตรงนี้นะ อ่ะ หลายๆช่องน่าจะรีวิวกันไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำใหม่ที่เขาเพิ่งสร้าง นี่เดินเลยมาอีกหน่อยครับผมจะมีห้องน้ำที่เพิ่งสร้างใหม่ อีก5ห้อง ลักษณะคล้ายกันนะก็จะเป็น ทั้งสุขาแล้วก็อาบน้ำ และประเด็นคือน้ำแรงด้วยนะที่นี่น้ำแรงใช้ได้เลยจะเปิดให้ดู นะ ชุ่มฉ่ำ แล้วก็สะอาด สะอาดดีใช้ได้เลยใครจะล้างหน้าแปรงฟันก็ตรงด้านข้างก็จะมีอ่างล้างหน้ากับกระจกให้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงโค้งน้ำนะว่ามีน้ำให้เล่นหรือเปล่า ตรงนี้มันก็จะเป็นลานโล่งๆแต่ตรงโค้งน้ำนี่มันจะไม่มีร่มนะมันจะโล่งๆเลย ที่เคยดูรีวิวจากพี่ๆหลายช่องก็คือตรงนี้เนี่ยคือมันจะเหมาะกับพวกรถบ้านรถแคมป์คาร์แคมป์อะนะ นี่แต่ตรงนี้มันจะได้หาดแบบ หาดเล่นน้ำที่ดีอะที่โอเคเลยน้ำพอมีให้เล่นอยู่นะครับเด็กๆเล่นได้นะ เมื่อวานเด็กๆพี่เต็นท์ข้างๆนี่ก็เล่นกันทั้งวันเลย แล้วมันอยู่ตีนเขาพอดีด้วยน้ำค่อนข้างที่จะเย็นสบายสดชื่นเลยแหละ นี่มันก็จะมีทางเดินลงไปแบบนี้ ประมาณนี้ฮะน้ำ มีให้เล่นอยู่ ถ้าฤดูนี้มีน้ำนี่ก็แสดงว่าน่าจะมีทั้งปีนะ เฮ้ยตรงนี้มีจักจั่นปีกหัก จะเดินเหยียบเอาแล้วเนี่ย มันยังไม่ตายเลยเนี่ยแต่ว่าปีกมันหักมันไปไหนต่อไม่ได้ เก็บมันไปโยนใส่ไว้ใน ป่าน่าจะปลอดภัย เกาะต้นไม้ไว้แล้วกัน
อ่ะ ก็ อยู่ตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยวโดนเหยียบที่ร้านเขาก็จะมีรถเข็นไว้ให้บริการนะมีหลายคันอยู่นะครับเดินดูทั่วๆนู่นตรงนู้นเรามีอีก2คันตอนแรกผมก็ลังเลอยู่ว่ามาที่นี่เนี่ยจะแบกรถเข็นมาเองดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็สุดท้ายก็แบกมาสรุปที่ร้านเขามีให้ไม่น่าเอามาให้เต็มรถเลยนู่นเต็นท์ผมอยู่นู่นนะครับใต้ต้นมะเดื่อตรงนู้นนะฮะใครที่จะมากางตรงนี้ก็ระวังลูกมะเดื่อจะหล่นลงมาด้วยนะครับทริปนี้เนี่ยผมก็มาคนเดียวนะฮะเป็นโซโล่แคมป์มากางคนเดียวอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบเรียบง่ายชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะฮะ ตอนนี้เป็นตอนเช้าในอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ28องศานะแล้วผมก็กำลังทำกาแฟอยู่ด้วยนะครับ ในจุดของหน้าเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะฮะตรงนี้ก็ติดน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำตรงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยน่าเล่นเท่ากับโค้งน้ำที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้มันจะมีแบบพวกพืชน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ถามว่าลงได้ไหมก็คือลงได้นะฮะมันก็จะมีกองหินอยู่ตรงนั้นก็คือลงไปเล่นได้เลยนะครับ แต่จะให้แนะนำเนี่ยไปเล่นตรงนู้นน่าจะเหมาะกว่าครับผมตรงนู้นสะอาดแล้วก็น่าเล่นครับผมมานอนเมื่อวานนั่นก็คือวันอาทิตย์นะครับคนก็จะไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะฮะก็จะเบาบางแต่ก็ไม่ถึงกับเหมาลานนะยังมีเพื่อนอยู่นะครับเมื่อคืนเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับช่วงหัวค่ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 26 25 แต่พอดึกๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆผมตื่นมาตอนตี 4นะแบบด้วยความที่มันนอนไม่ได้มันหนาวเกินอ่ะ ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 20-21 นะครับใครจะไปคิดว่าสวนผึ้งจะเย็นอยู่ขนาดนี้นะฮะไอเราก็ไม่ได้เตรียมผ้าห่มเตรียมอะไรมาเลยเพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพนี่มันคือร้อนมากนะ แล้วมันก็คือช่วงเดือนร้อนนะฮะตอนกลางวันอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับเพราะว่าเรามีพัดลมนะฮะ หยอกๆครับผมที่นี่เนี่ยมันเป็นลานที่ร่มมากๆนะครับมันอยู่ได้สบายมากๆเลยนะฮะ บรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ30นะฮะแต่ว่า feel ที่ได้สัมผัสจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ผมรู้สึกมันอยู่ที่ประมาณ 28 29อ่ะมันก็เย็นสบายนะครับมันไม่ได้ร้อนจนแบบว่าตัวเหนียวอยู่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะส่วนกลางคืนนี่หนาวเลยจัดว่าหนาวเลยนะครับใครที่จะมานี่อย่าประมาทสวนผึ้งนะฮะ เย็นเอาเรื่องอยู่นะครับเมื่อคืนผมต้องตื่นมาแบบหาผ้าห่มอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะห่มอ่ะสรุปเลยนะครับที่นี่ดีดีมากๆเลยธรรมชาติเน้นๆลานร่มรื่นหญ้าเขียวแล้วก็อากาศเย็นพี่ๆเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันก็รักษาตามกฎระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยนะครับแต่ว่าจะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือ มันจะมีอยู่แก๊งหนึ่งฮะวิ่งกันทั้งคืนเลย ไปไหนละได้ยินเสียงอยู่นี่ไง แก๊งนี้นะครับ ถ้าใครมีที่อุดหูก็เตรียมมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่านอกจากจะป้องกันแก๊งนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถป้องกันเสียงธรรมชาติได้นะครับเพราะว่ามันจะมีพวก จักจั่นพวกอะไรเงี้ยร้องกันระงมเลยครับ จักจั่นเริ่มแล้วครับ โอ้โห อื้ออึงกันเลยทีเดียว ดีที่ผมก็เตรียมที่อุดหูมานะครับเมื่อคืนก็เลยนอนได้แบบหลับง่ายหน่อยแต่ก็ติดเรื่องเดียวคือหนาว โอเคคลิปผมก็ เฮ้ย นี่ไง <laughs> ลั่นทุ่ง ลั่นทุ่งอยู่แก๊งเดียว โอเค คลิปผมก็จะสั้นๆ ง่ายๆกระชับแค่นี้นะครับ เอาไว้ผมไปลานกางเต็นท์ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้าถิ่น2ตัวมาอยู่เป็นเพื่อนนะ มีเจ้าตัวลายส้มกับเจ้าตัวสีน้ำตาลเนี่ย โอ้โห นอนสบายเลย นอนหน้าพัดลมซะด้วย